สวัสดีครับผม ฟ้า Channel ชัยมงคลครับสวัสดี ท่านผู้ชมคลิปนะครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็ อยู่กลางทุ่งนาอีกแล้วครับพามาชมควายงามนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม
เพื่อนไม่ได้ละเกี่ยวนะ
ออยู่อีก ฟาร์มหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะ
ก็จะทำให้เราเจี๊ยบเชือกจะไปตั้งมา
พาไป คุยกับเจ้าของฟาร์มนะครับสวัสดีครับลุงครับสวัสดีครับผม
น้ำเดียว สวัสดีครับ เสื้อไม่ใส่
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
<laughs> มันจะใส่เสื้อ
อ่าขออนุญาตแนะนำตัวเท่าไหร่ครับชื่อครับชื่อหมู่บ้านที่อยู่ครับ
ชื่อ ชื่อเล่นชื่อหนุ่มครับ ชื่อจริงก็บรรจงสีทอง
ครับ ครับที่อยู่ด้วยครับ
หมู่ ที่อยู่กับสามเจ็ดหมู่แปด ตำบลกระทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผม อ่าวันนี้ได้ข่าวว่าอ่าลุง ลุงหนุ่มเนี่ยจะ
ครับ
เปิดราคา ตัวไหนครับตัวที่ถือเชือกอยู่ใช่ไหมครับ
ครับมีตัวที่ถือเชือกอยู่ตัวนะแม่เนี่ยครับ
อ๋อแม่นี้นะ เข้าใกล้ได้ไหมเนี่ยครับ
ได้
พาเข้าไปใกล้หน่อยครับ
จะทื่นหน่อย
<laughs> อันนี้เหล่าไหนครับเนี่ยควายเนี่ย
คงเจ้า พูดก็พูดยากก็ว่าเราอุทัยแท้ก็แต่ผมผมซื้อในอุทัยนี่แหละ
อืม ครับครับก็จะเป็นเหล่าควายเก่าไทยเนี่ยเนาะ
ครับครับก็ลกลากอุทัยนี่แหละ
อืมให้ลูกกี่ตัวมาแล้วครับเนี่ยประมาณ
พูดถึงนะ ลูก ประมาณสามสี่ตัวนะ
สามสี่ตัวเนาะ
แต่มาอยู่กับผมเพิ่งได้ตัวเดียว
อ๋อตอนนี้ยังไม่ท้องใช่ไหมครับ
บอกตรง ใจก็ว่ายังไม่ท้องแต่ผสมไปแล้วผสมพ่อตัวนี้นะตัวตัวตะกอนเนี่ย
อ๋อตัวนี้คือผสมนะครับตัวนี้คือพ่ออยู่พ่อตะกอนนี่นะ
ผสมเทียม ครับครับครับอ่าตัว พ่อตะกอนนี่
อ๋อ
ผสม
แต่ยังไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่เนาะ
อ่ายังไม่รู้จะติดหรือไม่ติด
ส่วนส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบได้ไหม้
ร อยสามสิบประมาณร้อยสามสิบกว่านิดหน่อย
เนาะ ครับเมื่อกี้เนี่ยวัดแล้วนะครับร้อยสามสิบ
ครับ
อ้วนนะครับวันดูเดี๋ยวดูใกล้ๆก่อน เออ
อายุกลางๆมันมันถึงก็แก่ อ๋อ
แต้มแก้มจ้ำ
จำจำ <laughs> ผมเป็นไฟหนาว
ตัวนี้ลงเปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ใจว่าจะเปิดตั้งห้าสิบแปดครับเนี่ย
ห้าสิบแปดเนาะ
ครับห้าหมื่นแปด อ่าจะต่อรองได้นิดหน่อย
ต่อรองได้นะครับ
ครับได้นิดหน่อย
ครับผม
ถึงนะ
อ่าส่วนสูงแล้วครับร้อยสามสิบ
สามสิบ
ตอนนี้ ผสมแล้วครับแต่ว่า
จะติดหรือไม่ติดยังไม่รู้
ยังไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่นะครับ
ครับยังไม่ถึง
อ่าตัวนี้เป็นตัว อ่า
ตัวผสมไว้นะ
เป็นตัวทับนะครับตัวเนี้ย
ครับเอาไว้นะตัวนี้ ไม่ถึงสองยี่สิบเดือนไม่เตรียมดีตัวผสมนะ แข้งขามันใหญ่เนี่ย
ครับ เปิดราคาไว้ที่ห้าสิบแปดนะครับ
ครับ
แม่เนี้ย
ครับครับห้าสิบแปด ต่อรองกันได้นิดหน่อย
อ่าลุงมีเบอร์โทรติดต่อได้เบอร์ไหนครับ
ศูนย์แปดเก้าห้าหกสี่ สี่สามเจ็ดห้า
ครับผม อ่าขออีกสักรอบหนึ่งครับ
ศูนย์แปดเก้าห้าหกสี่ สี่สามเจ็ดห้าครับ
ครับผม โอ้โห
เบอร์โทรของแฟนนะแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้
อ่า ครับครับ อ๋อ ครับผม ครับผม
แฟนเป็นอบตอยู่
นี่นะครับ ให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ
ตื่นไง
มีตัวเดียวไหมครับลุงที่จะเปิดเนี่ย
ครับผมจะเปิดเปิดตัวนี้ตัวเดียวนี่
อ๋อ จะเปิดตัวนี้ตัวเดียวก่อนนะครับ
ครับ
อ่า ถ้าสนใจ อ่า
สนใจก็มาดูตัวอื่นๆ
ควายตัวอื่นนะครับ ก็มาชมได้ครับที่นี่ครับ เยอะ มีทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
ทั้งหมดฝ่ายรุ่นมันก็ทั้งหมดที่หกที่หกตัวนะ
ทั้งหมดเลยเนาะสิบหกตัวเนาะ
ไงเล็กไม่ไม่นับยี่
อ๋อไม่นับเล็กด้วยเนาะ ก็ตั้งยี่สิบกว่าทั้งนั้นนะ
เล็ก เล็กสี่ตัวพอดียี่สิบ
โอ้ยี่สิบ
แต่มันเล็กไม่ได้นับมัน
ประมาณยี่สิบตัว <laughs> อืมนะครับควายรุ่นก็เยอะนะครับ
นี่ตะกออยู่ ตัวเมียสามตัวผู้สี่เจ็ดตัว เอิน
อืมตื่นนะ
ไม่เคยเห็นไง
<laughs> เข้าใกล้
เข้าใกล้ไม่
ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า
ไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยได้จับผมเลี้ยง
จะตื่นแต่แต่ปกติก็เชื่องอยู่นะเนี่ย แต่ว่า
อ่าปกติทำ
เห็นคนใหม่มาเยอะก็ตื่นครับ
ไม่ไม่มันไม่แปลก
ผมพยายามที่จะเข้าใกล้ๆนะครับ
หน้าแล้วครับ
ให้เห็นชัด
อ่า ธรรมดาก็เชื่อง
ๆอืม
คนเลี้ยง เนี่ยเชือกออกคอก็ออก
เดี๋ยวผมจะพาพาไปดูทางท้ายก่อนครับ
ครับ อ่า ไม่ ไม่เออไม่ ดีเสียอย่างเดียวมันส่วนสูงไม่ได้ กว้างดี ไปเรียบร้อย ซื้อมาใหม่ๆ พ่อค้าก็มาตอบจะเอาไม่ ไม่ไม่ขายให้เขา ตอนนี้ แข้งขาเล็บเล็บดีนะ เริ่มกลมแล้วเนี่ย แต่ผู้ก็ขายกับเพิ่งสดตะพายไว้นะ ประเดี๋ยวไม่เป็นตะพาย
ครับ ส่วนสูงนะครับร้อยสามสิบนะครับ
ร้อยสามสิบ
นะครับ เปิดราคาไว้ที่
ฝ่านิดหน่อย
ห้าสิบแปด
ครับ
ห้าสิบแปดนะครับ
เปิดราคาไว้ห้าสิบแปด
ทับแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าติดหรือไม่นะครับ
มันก็ได้ สิบสิบวันได้แล้วมั้งสิบกว่าวันนะ
อืม
ธรรมดาก็ว่ายี่สิบวันนะ ตัวภาษา
เราก็เป็นเหล่าควายอุทัยเก่านะครับ
ไว้ใช้เก่า
สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับราคานี้ ให้โทรมาที่ลุงหนุ่มนะครับ
อืม หนุ่มบ้านนั้นเหียง หนองกระทุ่ม
บ้านเนินเหียงเนาะ
ครับครับบ้านนั้นเหียง
หมู่
หมู่ที่แปดหนองกระ
หมู่หมู่สิบแปดใช่ไหม
ที่แปดที่แปด
หมู่ที่แปดนะครับบ้านเนินเหียงหมู่ที่แปดตำบลหนองกระทุ่มอำเภอ
หนองกระ หนองกระทุ่มอำเภอทับทัน
ทับทันจังหวัดอุทัยธานี
ครับครับ
นะครับ ถ้ามาที่นี่ไม่ผิดหวังครับหมู่บ้านนี้อำเภอนี้นะครับเป็นหมู่บ้านที่มีควายเยอะมากๆของ
อ่าอ่า
อ่าของอุทัยนะครับแต่จริงๆแล้วที่อุทัยนี่ผมว่า ไม่แพ้กันนะ
อ่าอ่าพอได้
น่าจะทุกสองจังหวัดนะควายเยอะมาก
เยอะเยอะตัวนี้
ครับครับ
อำเภอทับทันนี่ก็เยอะแล้ว อันดับหนึ่ง
ครับณวันนี้นะครับวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อ่าท่านไหนสนใจนะครับก็ อ่าโทรมาที่เบอร์ของ อ่าลุงหนุ่มนะครับสอบถามราคาได้นะครับแล้วก็จะมีควายอ่าตะกอสวยๆอยู่นะครับเผื่อ อ่าสนใจนะครับลุงหนุ่มแต่วันนี้ลุงหนุ่มเปิด
ลูกขาเลย
เข้าไปใกล้มันได้
แม่นี้ให้ให้ฟังก่อนครับห้าสิบแปด
ไม่เกี่ยว มันกินกินอาหารมันก็แล้วอ่ะ อ๋อ เออ
มันกินอยู่ตัวเดียว
ยืน ฮะ
มันกินทั้งหมดฝูงนี่ตัวเดียว
ตะกอยสองตัวแย่งกัน ผูกมัน ปลามอน เฮ้ยปลามอนตัวมันตัวตัวไหนตัวนอนตัว ไปโหล
ไหนแม่ที่เขาว่าให้ราคานะ ที่เขาให้เขาให้ให้ราคา
แม่ตัวยืนเนี่ยตะไคร้เยอะคอยอยู่เนี่ย ออกมาลูกแล้วมันออกลูก ตกลูก นี่ตอนตื้อมานะ
ลูกตัวผู้ตัวเมีย
ลูก
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ตัวเมีย
ฝ่าย Channel ชัยมงคลครับ สวัสดีครับผม